นั่งลงครับสวัสดี อ๋อสวัสดียกมือหน่อยยกมือขึ้นหน่อย ยกมือนะวันนี้วันหยุด ให้คนละชิ้นเดี๋ยวนะ มาขอคืนครับขอคืนครับ ทำไมทำหน้างั้นนะ มองหน้าป๋ากันเอายิ้มฟันสวยอีกแล้ว ยิ้ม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  ยิ้ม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 ครับยิ้มสวยมากเลยเช้าเช้ามายิ้ม แปรงฟันด้วยยี่ห้ออะไรเนี่ย ขอคืนหน่อยครับ ยิ้มยิ้ม มาแล้วบอกวันนี้วันหยุดวันพิเศษ มาให้ชิ้นหนึ่งคนละชิ้นสวัสดีครับ แลมโบ้เรียบร้อยครับ จบจากฝรั่งเศส มาขอคืนได้ไหม ได้มาแลมโบ้ให้หน้า น่ารักจบจากฝรั่งเศสใช่ไหมครับ เรียบร้อย